ข่าวที่ว่าครม.หรือว่ารัฐบาลจะเพิ่มเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตในเหตุปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาล่าสุดนี้ โดยประชาชนนั้นจะได้รับเงินเยียวยาคนละ แปด ล้านบาท ส่วนทหารจะได้รับเงินเยียวยาสำหรับครอบครัวนั้นรายละ สิบ ล้านบาทตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ครับ ข้อนี้ผมมีมุมมองว่าน่าจะเก็บจากพวกคนไทยหัวใจเขมรกลุ่มหนึ่งที่เชียร์ให้รัฐบาลตอบโต้หรือว่าเชียร์ให้รัฐบาลสู้รบกับกัมพูชาครับ อาจจะเชียร์โดยตรงหรือว่าเชียร์โดยอ้อมก็แล้วแต่ครับ เช่นที่บอกว่าทำไมรัฐบาลไทยจึงอ่อนขนาดนี้ ทำไมไม่ตอบโต้ ทำไมไม่ยิงโต้ตอบอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันก็ก่อให้เกิดความรุนแรง ซึ่งรัฐบาลก็พยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด จนกระทั่งถึงขีดหนึ่งที่เกิดการปะทะกัน ผมว่าพวกคนไทยหัวใจเขมรหัวใจกัมพูชาที่เชียร์อย่างนั้นน่าจะออกมาจ่ายครึ่งหนึ่งหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งในจำนวนเงิน แปด ล้านบาทที่จ่ายให้กับประชาชนที่เสียชีวิตและ สิบ ล้านบาทสำหรับทหารด้วยก็น่าจะดีนะครับ ช่วยกันรับผิดชอบบ้างไม่ใช่ว่าเชียร์อย่างเดียวเท่านั้น